สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมครับ กับเหรียญ นาคปกวาระ เจ็ดรอบครับ โอ้โห โอ้โหสวยมากครับ วัดเขาแก้วทองปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ รูปแบบเหรียญแบบกล่องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับเหรียญ เจริญพรนาคปกเจ็ดรอบครับ มาดูเหรียญแรกตัวอย่างครับ เหรียญแรกอันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวจ้าน้ำเงินครับ ต่อกรรมการพิเศษสะดือฝังเพชรโอ้โหขาว ขอบฝังเพชรอีกจัดสร้างเจ็ดสิบเก้าเหรียญโอ้โห มาดูความคมชัดก่อนนะ นี่ครับฝังเพชรฝังพลอยโดยรอบนะโอ้โห โอ้โหถือว่าคมชัดเลยนะครับ นี่ครับที่องค์พระก็จะมีฝังพลอยหนึ่งเม็ดครับ ขอบขอบจะมีคำว่าเจริญพรนะครับ ที่เหรียญเขียนว่าครบ แปดสิบห้าปีนะครับนี่ ความคมชัดนี่ชัดเลยนะครับ มา อันนี้คืองานเนี่ยข้างหลังจะต่อพิเศษต่อกรรมการครับ เขียนว่าหลวงปู่บุญมานะ โชติธัมโมข้างหลังนี่ครับเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย บ่วงบาทบ่วงนาคบาทใช่ไหมครับอืม โอ้โหสุภาพครบเลยนะครับเหรียญนี้ องค์นี้หมายเลขเจ็ดสามอีกหนึ่งเหรียญครับที่มีตัวอย่างครับ อีกหนึ่งเหรียญที่มีตัวอย่างอันนี้เป็น เนื้อทองแดงลมดำคุยพื้นลงยาแดงนะครับลงยาขอบขาวหน้ากาก สาม เค ฝังเพชรลูกแก้วครับมาสร้างเจ็ดสิบเก้าเหรียญ อันนี้เป็นงานหน้ากากนะครับงานหน้ากากโอ้โหงานหน้ากากก็คมชัดนะครับเนี่ย โอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยที่น่า สะสมบูชาของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมสายเหนียวแห่งเมืองปราจีนเลยนี่ข้างหลังครับโอ้โหฝังเพชรเบลอเทอร์เลยอันนี้ โอ้โห วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ และครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ